สปอย LOOKISM ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเนบดาร์ฮาร์ดผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ Lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับหรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับเข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นตอนที่ผมช็อกที่สุดเลยนะในตั้งแต่ดู LOOKISM มาตอนนี้ช็อกที่สุดแล้วนะผมสาเหตุเป็นเพราะอะไรก็มาดูกันก็แล้วกันนะครับผม เรียกได้ว่าเปิดตอนมาต่อจากตอนก่อนเลยนะครับกีแทและจุนกูมาแล้วนั่นเองนะครับผมโดยมันก็จะมีบทนะครับผมของจุนกูนะครับที่คุยกับไอ้เจ้าพวกนี้นั่นแหละเออนะครับผมก็คุยกับไอ้เจ้าพวกแบบไอ้ปูซานนะครับผมว่าเออน่ะพวกมึงรีบแบบว่าบอกมาดีว่าจินรังอยู่ไหนนะครับไอ้พวกปูซานเนี่ยมันก็ไม่ยอมนะซึ่งประเด็นคือพวกปูซานมันก็พูดขึ้นมานะครับผมว่าอ๋อนายนะคงจะเป็นคิมจุนกูสินะ
ฉันเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับนายและคนที่ชื่อว่าจงกรพอดีเลย ว่าอยู่ดีๆก็โผล่มากึ่งกลางระหว่างยุคหนึ่งกับยุคสอง
การที่นายโผล่มาอย่างนี้งั้นแปลว่าไอ้คนข้างๆนายก็คือจงกรสินะพอดีเลยพวกเรากำลังคิดอยากจะสั่งสอนพวกแกอยู่พอดีไหนๆวันนี้ก็ได้เจอกันแล้วขอกระทืบหน่อยเถอะวะ เสร็จปุ๊บจุนกูก็ตอบไปนะครับเรียบๆเลยนะว่าข้อหนึ่ง ไอ้บ้านี่ไม่ใช่ปาร์คจงกร ฟังให้ดีนะพวกลุงๆทั้งหลาย จงกรน่ะเป็นชื่อที่ไม่ใช่ใครที่ไหนจะเอาไปเรียกแล้วต้มยำทำแกงเป็นอย่างนั้นได้ ไอ้เจ้าบ้านี่มันมันบ้าเกินกว่าจงกรไปหลายขุมเยอะฉะนั้นอย่าเอาไอ้คนพันนี้มาเปรียบเทียบกับจงกรเป็นอันขาด ข้อสองก็คือ วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีฉะนั้นรีบบอกมาซะเถอะนะ ว่าจินรังอยู่ที่ไหน แล้วก็แน่นอนครับตามบทตัวประกอบนะครับมันก็จะไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับผมก็นั่นแหละครับห้าวตีนครับบุกเข้าไปโจมตีใส่จุนกูละหนึ่งคนนะครับผมก็ โดนไปครับสำหรับปากกาจุนกูนะครับผมกูไม่เข้าใจอะไรที่จุนกูถือทุกอย่างตามที่มันบอกอะดาบน่ะมันก็แค่คอนเซปต์มันเป็นแค่แนวคิดฉะนั้นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นดาบก็ได้ขอแค่นายคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นดาบมันก็คือดาบยังไงล่ะโอ้แม่งเป็นคำพูดที่โคตรเบียวเลยนะแต่พี่แกแม่งเสือกทำได้จริงนะครับก็นั่นแหละครับอะไรก็ตามที่จุนกูจับนะครับผมมันจะกลายเป็นโคตรพิมหาอาวุธทันทีนะครับก็เรียกได้ว่าใช้ปากกานะครับในการปัดหมัดนะครับผมของหนึ่งในตัวประกอบนี่ออกไปแบบชิวๆเลยนั่นเองนะเสร็จปุ๊บนะครับปัดออกไปไม่พอนะครับผมพี่แกก็ใจดีนะเออนะครับผมก็บอกไปว่าลุงพอได้แล้วนั่นแหละครับตัวประกอบมันจะฟังที่ไหนนะครับมันก็เข้ามาโจมตีต่อรอบนี้มากันสองคนนะครับเข้ามารุมเลยก็ เรียบร้อยครับหนึ่งในนั้นนะครับผมเอ่อคือจุนกูเนี่ยมันนั่งเอาไอ้สมุดจดอะมานั่งจดอะไรอยู่ก็ไม่รู้คือเราไม่รู้มันจดอะไรนะครับทีนี้เนี่ยไอ้จุนกูอ่ะมันก็ไปแงะนะครับผมไอ้ที่เป็นตัวสปริงที่มันเชื่อมหน้าสมุดจดไว้อะไปดีดใส่ลูกตานะครับเรียบร้อยครับไปแล้วครับตาข้างหนึ่งนะ แม่งเรียกได้ว่าเออจุนกูแกนี่แม่งแบบเทพจริงๆนะครับผมนะสุดจริงนะสำหรับแกคนนี้นะเสร็จปุ๊บไม่พอนะครับผมไปเอาไอ้ที่ปัดน้ำฝนของรถนะครับหยิบถอดขึ้นมานะครับผมแล้วก็มาฟาดใช้เป็นดาบนะครับเรียบร้อยครับเก็บสองนะครับผมสภาพนี่เรียกได้ว่าไม่เหลือเรียบร้อยนะครับกับการโจมตีเพียงไม่กี่นัดเท่านั้นนะซึ่งก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับผมจุนกูมันก็บอกโอ้ยกูปวดกระบาลนะทำไมพวกมึงถึงทำตัวปัญญาอ่อนเลยยิ่งนี้นะอ่าใช่แล้วก็มีบทพูดหนึ่งด้วยนะครับผมเป็นบทพูดเท่ๆไปนะประมาณว่าอย่ามาเรียกฉันกับจงกรว่าคนที่อยู่ดีๆโผล่มาระหว่างยุคหนึ่งกับยุคสองไอ้เรื่องยุคอะไรพวกนั้นอ่ะฉันไม่สนหรอกฟังให้ดีนะ ฉันก็คือฉันจงกรก็คือจงกรพอรวมกันก็เป็นแค่ฉันและจงกรเท่านั้นอย่ามาเรียกเหมารวมฉันกับจงกรว่าเป็นคนที่อยู่ดีๆโผล่มาในช่วงระหว่างยุคหนึ่งกับยุคสองเพราะว่าสำหรับพวกฉันยุคหนึ่งกับยุคสองน่ะมันก็แค่ของเล่นเด็กเท่านั้นแหละนี่เป็นไงครับคำพูดสุดแอคนะครับผมก็เป็นการแสดงให้เห็นนะว่าอย่าเอากูไปเหมารวมว่าอยู่ในยุคไหนนะเออกูไม่เกี่ยวนะเพราะพวกกูแบบใส่เดี่ยวได้หมดไงเออประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าสองคนนั้นก็หมดสภาพนะแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ยอมเปิดปากนะนะบอกไปว่าเออคิดจริงๆแล้วว่าฉันพวกเราน่ะจะเปิดปากพูดเรื่องเกี่ยวกับลูกพี่จริงละอะไรไปตาม step ครับเสร็จปุ๊บเอ่อจุนกูมันก็กะจะปล่อยผ่านไปนะครับแล้วก็ไปหาทางอื่นนะครับผมในการเอ่อหาเบาะแสนะซึ่งก็เรียกได้ว่าเอ่อพูดไม่ทันขาดคำนะครับเอ่อกีแทมก็หยิบขวานขึ้นมาแล้วก็เฉาะหน้าทั้งคู่นะครับผมจนเรียกได้ว่าน่าจะเอ่อไปคุยกับรากมะม่วงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะคือเราไม่เห็นว่ามันเอ่อเอาขวานมาเฉาะส่วนไหนนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือเลือดสาดกระจาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมซึ่งนี่แหละครับคือท่อนที่ผมบอกว่าช็อกนะครับผมเพราะว่ากีแทเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่ไอตอนนี่ละ ตอนจีชางแล้วว่าความโหดมันน่าประมาณไหนนะครับผมพอมาในตอนนี้เนี่ยคือเราเห็นเลยนะจากคำพูดของจุนกูไปแล้วนะหนึ่ง step ว่าไอ้กีแทนเนี่ยมันบ้าขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มาเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้เนี่ยที่เรียกได้ว่าเออแกไม่ลังเลเลยนะครับผมในการที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งนะก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นชายที่เป็นด้านมืดของคิมกับริยงจริงๆนะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอย่างเงี้ยคือแม่งดีแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยคือดีแล้วนะสำหรับ character ที่มีชื่อว่ากีแทนะไอ้คิมกีแทเนี่ยเป็น character ที่ดีแล้วเหมาะกับมันแล้วนะครับไม่ใช่อะไรครับคือ Lookism อ่ะคือมันควรจะอยู่ในเลเวลที่ฆ่ากันได้จริงๆนานแล้วเว้ยแต่ด้วยความที่พวกปาร์คยองซออะไรพวกเนี้ยคือกูไม่เข้าใจนะมันต่อยกันหนักขนาดไม่ตายได้ยังไงนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะมันก็รอดมาได้ตลอดนะแต่มารอบนี้พี่แกไอพี่กีแทแกเอาจริงนะผมนี่คือแบบเล่นถึงตายของจริงนะครับผมเรียกได้ว่าสมกับเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจะโหดที่สุดในเรื่อง นะครับผมคู่กับไอ้พวกชเวอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะครับสับทิ้งไปเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่ารอดก็โคตรจะปาฏิหาริย์นะครับซึ่งก็ถ้ารอดก็คือรู้แล้วแหละนะครับว่าสเกล Lookism คือมันไม่ค่อยจะฆ่ากันจริงหรอกนะครับฆ่ากันตายอย่างเดียวก็คือเอ่อฆ่าตัวตายไม่ก็ <laughs> ไม่ไม่ก็ไปโดดตึกเรืออะไรพวกนั้นอ่ะนะครับผมซึ่งผมพูดตามตรงมันต้องมีบ้างนะครับผมถ้าสเกลมันจะมาถึงระดับนี้แล้วอ่ะเนาะโอเคครับมากันถึงเนื้อเรื่องชิบหายแล้วคลิปกูจะติดเหลืองโว้เพิ่งมานั่งนึก <laughs> ไม่ติดหรอกใช่ไหมไม่ไม่ไม่ติดปะวะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวกูลองลองลองลงไว้ก่อนแล้วไปว่ากลับมาก่อนแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับหมดไปสำหรับ part จุนกูและกีแทนะก็มาเปิดโชว์ประเดิมความโหดไปเล็กน้อยกันก่อนนั่นเองนะไม่มีอะไรมากนะ ต่อมามา part นาแจกยอนนะครับผมเรียกได้ว่าลาวแก๊งอะไรเนี่ยก็มานั่งดูนะว่าเออสรุปนาแจกยอนมัน down จริงๆบอกว่ามันน็อกจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมก็วาสโก้มั้งน่าจะเป็นคำพูดวาสโก้นะพูดขึ้นมานะครับผมประมาณว่าเออแล้ว ลองปลุกแกขึ้นมาถามไหมว่าพวกเราชนะแล้วหรือยัง <laughs> กูกูอย่างฮานะครับเรียกได้ว่าสุดยอดนะ ไอเดีย ไอ คิว สามร้อยจริงๆนะคิดไม่ได้เลยเออถ้าอยากจะรู้ว่าชนะจริงๆเราก็แค่ปลุกขึ้นมาถามแค่นั้นดิจบแล้วนะครับผมนะเออก็เรียกว่าไม่ต้องปลุกนะแกตื่นขึ้นมาเองนะครับผมเสร็จปุ๊บก็บอกลีจีฮุนไปนะครับโทรไปหาลีจีฮุนนะเรียกได้ว่าเอาจริงไม่เชิงโทรไปหาหรอกมันน่าจะสายค้างแต่ตอนนั้นแหละนะครับผมก็บอกไปนะว่าลีจีฮุน กูแพ้แล้ววะ <laughs> กูแพ้แล้วไอ้พวกดีที่สองเนี่ยไหนมึงบอกว่าไม่ตึงวะโคตรจะเก่งเลยมีโคตรพิมหามวยไทยขั้นสุดยอด ป้อมปราการเหล็กของจีกงซอฟรุ่นใหม่รุ่นต่อไป แล้วก็ราชาหกนิ้วอย่างซองจีอีกคนหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันมินิแล้วก็ไอ้บ้าที่แม่งมี perfect body นี่มึงเอาจินลังมาฮาวกูมาฆ่าจะชัดเลยเนี่ยแม่งเอ้ยไอ้ห่าลีจีฮุนนั่นแหละนะครับนาแจกยอนบอกว่าสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะลีจีฮุนพูดตามตรงอันนี้พูดจริงเลยขาฉันสั่นเลยเนี่ยลีจีฮุนก็บอกว่าคุณนาแจกยอนครับนาแจกยอนบอกว่าสู้ไม่ได้จริงๆไม่ให้กูทำอะไรได้นะมันเก่งจริงๆไอ้พวกเนี้ยมึงพูดได้พวกมึงยังไม่ได้ลองสู้อะดิแล้วลีจีฮุนก็ตอบกลับไปอีกครั้งนะครับว่าคุณนาแจกยอนครับ ซึ่งนาแจกยอนก็เรียกได้ว่าลีจีฮุน ฉันจริงจังฉันสู้พวกนี้ไม่ได้จริงๆลีจีฮุนก็เลยได้ทำการตอบกลับไปเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอครับ น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นล่ะก็ดีลระหว่างเราเกี่ยวกับเรื่องอินชอนก็คงจะต้องจบเท่านี้แล้วล่ะครับ เสียใจด้วยนะครับคุณนาแจกยอน เสร็จปุ๊บพอบอกว่าดีลจะจบเมื่อนั่นแหละนะครับผมนาแจกยอนมันก็ลุกขึ้นมานะครับผมว่าเออเอาก็เอาวะ งั้นฉันจะขอสู้ให้ตายไปข้างเลยก็แล้วกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากนี้ได้ดู fight เนี่ยก็น่าจะเป็นนาแจกยอนแบบเออเกินขีดจำกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมก็คือตามที่แกบอกนะสู้ให้ตายไปข้างไปเลยนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าก็น่าจะเก่งกว่านี้นะแต่นั่นแหละครับถ้าเกิดสมมุติเราได้ดู fight นะครับก็เราไม่ได้ดูนะครับผมเพราะว่าลีจูมันบอกออกไปนะว่าคุณนาแจกยอนครับไม่ต้องห่วงเอ่อ ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะปล่อยคุณไปก่อนนะเออคุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้หรอกแล้วดีลเราก็ค่อยมาคุยกันทีหลังก็ได้นะครับผมไม่น่าใจมันก็งงนะว่าเอ้ยอะไรวะรีจูปกติมึงแม่งเป็นไอเหลี่ยมเป็นไอแบบว่าคนที่แบบใช้ประโยชน์จากคนอื่นมึงไม่ใช่คนที่จะมาอยู่ดีๆใจดีกับใครอย่างนี้นี่ทำไมล่ะอะไรประมาณนั้นนะครับผมทำไมถึงปล่อยมันไว้อะนะเออนะครับผมทำไมถึงแบบว่าไม่บังคับให้มันสู้นะครับผมแล้วพายตัวฮยองซอกแล้วก็จินลังมานะ ซึ่งไอตัวลีจีฮุนเนี่ยมันก็บอกว่าให้เอาโทรศัพท์ไปให้จินลังนะครับผมเสร็จปุ๊บอ่ามันก็เอาโทรศัพท์ไปให้จินลังใช่ไหมสำหรับนายจากยอนจินลังมันคุยกับลีจีฮุนว่าอ่ะมึงจะคุยอะไรกับกูลีจีฮุนมึงใช่ไหมลีจีฮุนเนี่ยเออที่แบบว่ามาเนี่ยเห็นว่ามาจะตบปูซานกูแต่ตอนนั้นกูอยู่ในคุกก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากยกเว้นมาจัดการลูกน้องของกูเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูแค้นขนาดไหนนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าเอ่อลีจีฮุนนะครับผมมันก็ตอบกลับไปนะครับผมว่า เอ่องั้นก็นายน่าเป็นจินลังใช่ไหมก็ขอเข้าเรื่องง่ายๆเลยก็แล้วกันนะ ตกลงจะเอายังไงสำหรับการยกปูซานอ่ะจะยกให้ฉันไหมประมาณนั้นนะครับผมทีนี้ก็จินลังก็บอกว่าได้เดี๋ยวกูยกให้แต่ว่ามึงมาโดนตีนกูก่อนถ้าเกิดมึงยอมโดนตีนกูเท่ากับที่มึงมาทำกับพวกพ้องของกูเนี่ยเดี๋ยวกูยกให้เลยปูซานนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับหลังจากที่เฮียจินลังพูดเสร็จเนี่ยแกก็บีบโทรศัพท์ทิ้งแปะเลยนั่นเองนะครับผมเป็นอัน <laughs> ตัดบทสนทนานะครับผมระหว่างลีจีฮุนและจินลังนะเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละนะครับมาต่อกันกับฮยองซอกกันบ้างนะครับผมฮยองซอกก็ได้ไปขอคุยกับจินลังนะซึ่งก็เนื้อหาการคุยไม่มีอะไรมากนะฮยองซอกทำการขอนะครับทำพันธมิตรกับจินลังเนาะเรายังไม่ได้เห็นคำตอบนะเพราะว่ามีคนเข้ามาขัดเสียก่อนนะครับนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นในส่วนของ กีแทและจุนกูนั่นเองนะครับซึ่งกีแทก็ พกศพนะครับผมของทั้งสองคนนั้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปใกล้ๆกับจินลังนี่มันเกย์ทุกตอนจริงๆนะเนี่ย นั่นแหละครับก็เข้าไปใกล้ๆจินลังนะครับผมแล้วก็บอกว่าอ๋อนายคือจินรังเองสินะ อืมนายเนี่ยน่าจะอร่อยกว่าที่คิดเยอะเลยฮะ เป็นอ่านจบตอนไปนั่นเองนะครับผมสำหรับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะเรียกว่าเป็นตอนที่บิวอัพผมบอกนะเป็นหนึ่งในตอนปูที่ดีมากๆเลยอีกตอนหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าให้เห็นถึงความโหดของกีแทนะครับผมแล้วก็ให้เห็นด้วยนะว่าสรุปแล้วดูจากทรงเนี่ยนาแจกยอนเนี่ยก็ ไม่รู้ดิพูดตามตรงผมแม่งสเกลโคตรยากเลยนาแจกยอนคือดูจากสภาพทรงมันอ่ะคือมันไม่ไหวจริงเว้ยเออมันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นจริงนะครับเรียกได้ว่าเป็นตามที่ผมคาดเดาประมาณนึงว่าส่วนตัวผมยังมองว่าจีชางอ่ะยังเก่งกว่านาแจกยอนซึ่งดูจากทรงในตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมแต่แต่คือต้องบอกก่อนผมไม่ได้บอกว่าถ้าจีชางมาสู้กับไอ้ทั้งหมดเนี่ยแล้วมันจะชนะนะเว้ยผมคิดว่ายังไงจีชางก็น่าจะสภาพคล้ายๆนาแจกยอนแต่น่าจะสู้ได้ดีกว่านะครับผมแต่ทีเนี้ย มันมีจุดน่าสนใจไอ้เรื่องจีชางปะทะนาแจกยอนเนี่ยคือปล่อยๆไปก่อนไอ้ตรงนี้มันก็แล้วแต่คนจะคิดอะเนาะเออนะครับผมเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็บรรลุสองขั้นเหมือนกันนะครับผมในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอจีชางก็จะเป็นในส่วนของ speed กับพละกำลังอันนี้ก็ speed กับพละกำลังเหมือนกันเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณจะอวยเลยนะครับผมส่วนตัวผมอวยจีชางนะหลายๆคนนะถ้าอวยนาแจกยอนผมก็ไม่ได้ติดนะเพราะว่าเพราะว่ามันมันบรรลุเท่ากันอ่ะเออนะครับผมก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าจุดสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า มันมี dialogue หนึ่งหรือคำพูดหนึ่งของนาแจกยอนที่พูดไปประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวชั้นในตอนนี้เนี่ยไม่ไหวอย่างแน่นอนอะไรประมาณนั้นซึ่งตัวชั้นในตอนนี้อาจจะหมายความว่านาแจกยอนอ่อนแอลงมากเลยหรือเปล่านะครับผมนะเป็นหินอะไรประมาณนั้นนะซึ่งว่ากันตามตรงเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่อ่อนแอลงขนาดนั้นแต่น่าจะเหมือนกับราชาทุกๆคนที่ไม่ได้ฝึกต่อแหละนะครับผมอารมณ์เหมือนจีชางที่อ่อนแอมากกว่ายุคทองของเขาอะไรประมาณนั้นหรือว่าเนี่ยในส่วนรอบนี้เป็นนาแจกยอนที่ดูเหมือนว่าจะอ่อนแอกว่าช่วงยุคทองนะครับผมก็เลยรู้สึกน่าสนใจมากๆเลยนะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมติพี่แกยุคทองเนี่ยตอนที่ลีจิวสู้ด้วยจริงๆเนี่ยแม่งเก่งขนาดไหนนะครับผมแล้วก็อีกจุดสนใจหนึ่งก็คือ ถ้าจุนกูกับกีแทมาแล้วอย่างเงี้ยเอาไงวะ คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าให้ปาร์คฮยอนซอกเปิด ยู ไอ แล้วไปชนกับจุนกูส่วนไอ จินลังก็ไปชนกับกีแทผมว่าไม่ได้เพราะว่า ยู ไอ อ่ะมันจะ track คนที่เก่งที่สุดใช่ไหมเออนะครับผมยกเว้นว่าฮยองซอกมันคุม ยู ไอ ได้แล้วนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนั้นก็น่าจะมันน่าดูนะแต่ผมจะขอเดาในกรณีที่ยังคุม ยู ไอ ไม่ได้แล้วกันนะเพราะน่าจะอีกไกลนะของมันจะคุมได้นะเดี๋ยวทรงนะ ผมรู้สึกว่าถ้ามันคุม ยู ไอ ไม่ได้อะมันก็จะต้องไปหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งว่ากันตามตรงโดยโอกาสเป็นคิมจุนกูไม่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมมองว่ายังไงมันก็น่าจะไปหากีแทนะเพราะดูจากทรงเนี่ยกีแทน่าจะยังเก่งกว่าลีไอไม่ใช่ลีจุนคิมจุนกูอยู่เล็กน้อยนะครับผมหรือต่อให้มันไปหาจุนกูจริงๆจุนกูก็ ก็ดูจากการต่อสู้ใน arc ก่อนๆเนี่ยจุนกูมันก็ไม่ได้รู้จุดอ่อนเรื่องสภาวะและสตินะเออนะครับผมอย่างคือรอบนี้จุนกูมันดูไม่ได้พกอาวุธดีๆมายังไงโอกาสแพ้มันก็เยอะเว้ยซึ่งผมมองว่าถ้าสมมุติว่าจานปาร์คจะให้จุนกูแพ้เนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วฮยองซอกมันจะไปเล็งใครต่อหรือจะเป็นน็อกดาวน์คู่อะไรงี้เหรอจุนกูเนี่ยนะจะทำน็อกดาวน์คู่กับไอ้ร่าง Perfect Body ของฮยองซอกได้ทั้งๆที่ไม่รู้ถึงจุดอ่อนของฮยองซอก คือมันเป็นไปไม่แทบไม่ได้เลยเว้ยหรือจุนกูมันอาจจะไปคุยกับจงกรช่วงระหว่างนี้ตอนไหนหรือไงอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งผมเลยมองว่ายังไงอ่ะดูจากทรงเนี้ย เอ่อแม่งน่าจะต้องมีการตัดบทว่ะเออนะครับผมก็คือน่าจะมีสักอย่างนั่นแหละมาคั่นการต่อสู้อีกเช่นเคยนะตามสไตล์จานปาร์คแต่ผมก็มองว่ามันยังยากมากอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า <laughs> มึงมึงมึงดูที่กีแททำกับลูกไอ้ลูกน้องของจินลังนะยังไงก็การันตีแล้วนะหนึ่งไฟคือจินลังอ่ะกีแทผมว่ายังไงก็ได้ต่อยกันแน่นอนคู่นี้น่าจะหนักด้วยนะครับผมน่าจะยากที่ถ้าเกิดสมมุติว่ากีแทเนี่ยมันจะแบบว่าปล่อยจินลังไปนะครับผมแล้วก็น่าจะยากขึ้นไปอีกนะที่ไอ้เจ้าจินลังเนี่ยจะยอมให้อภัยกับไอ้กีแทนะครับหลังจากที่สิ่งที่กีแทมันทำลงไปกับลูกน้องเขานะก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมนะครับผมขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้มากๆนะไว้เจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าตอนบ่ายสามนะครับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ